คุณกำลังฟัง Tiger and Rabbit Law Podcast สวัสดีค่ะ เฟิร์น Tiger and Rabbit Law ค่ะ ใน อี พี นี้นะคะ เฟิร์นจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง รวมมิตรปัญหาการตอบข้อสอบกฎหมายที่อาจจะทำให้สอบตกได้ ซึ่งประเด็นนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของปัญหาต่างๆที่ชาวนิติเราเจอนะคะ ในการเขียนตอบข้อสอบกัน สาเหตุใดบ้างที่จะทำให้เราสอบตกได้นะคะ ก็จะยกมาสามสาเหตุหลักๆด้วยกันนะคะ ที่คนส่วนใหญ่อาจจะเจอกันนะคะ สาเหตุแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของปัญหาลายมือค่ะ เอ่อ อย่างที่รู้กันนะคะ ว่าการเขียนตอบข้อสอบกฎหมาย ส่วนใหญ่จะเป็นข้อสอบอัตนัยนั่นคือการเขียนตอบนั่นเอง แล้วนักศึกษาแต่ละท่านนะคะ ก็จะมีลายมือที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันไป บางคนเขียนตัวเล็กตัวใหญ่บ้าง หรือเขียนตัวหวัดบ้าง แล้วอย่างที่รู้กันดีอยู่นะคะ ว่าอาจารย์ผู้ตรวจข้อสอบก็จะมีหลายช่วงวัยเนาะ บางทีเราอ่านลายมือเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็ยังอ่านไม่ออกเลยก็มีนะคะ นั่นก็คือว่าการสื่อสารผ่านลายมือค่ะ ก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้สอบตกได้ เพราะว่าท่านอาจารย์ผู้ตรวจอ่านลายมือไม่ออกนั่นเอง ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาใหญ่แม้เราจะเขียนตอบดีมาก เรามั่นใจมากว่าเราทำข้อสอบข้อนี้ได้ แต่พอมาเจอ เอ่อ ลายมือของเรานะคะ เป็นตัวสื่อสารก็ไม่รู้เรื่อง เหมือนเราคุยกับเพื่อนค่ะ ลายมือก็เหมือนเราคุยกับเพื่อน แล้วก็ให้เพื่อนไปสื่อสารต่อ สมมติว่าเพื่อนคนนั้นเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูดใช่ไหมคะ แต่เขาก็ต้องไปพูดให้อีกคนนึงฟัง แล้วเขาพูดไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย การสื่อสารก็คือแย่ ก็เปรียบเหมือนลายมือค่ะ ที่ว่าสื่อสารให้ท่านอาจารย์อ่านคำตอบของเราแล้วท่านอาจารย์ไม่เข้าใจ เพราะลายมือเราอ่านไม่ออกนั่นเอง ปัญหานี้เฟิร์นว่าก็แก้ได้นะคะ ก็ลองไปฝึกปรับลายมือให้เขียนอ่านออก เอ่อ จะเน้นนะคะเทคนิคก็คือการเขียนลายมือให้มีหัวนั่นเอง เพราะอย่างที่เรารู้ว่าภาษาไทยของเรานะคะ ตัวอักษรแทบทุกตัวมีหัวใช่ไหมคะ ก็เขียนให้มีหัวซะ แม้กระทั่งตัว เอ่อ สระก็มีหัวใช่ไหมคะ ก็เขียนให้มันมีหัว แล้วก็บางคนก็ติดการเขียนหวัดนะคะ เคยเห็นเพื่อนบางคนที่เขียนหวัดไหมคะ ก็พอเส้นหวัดมันหลายๆตัวเข้าทีๆเข้ามันก็จะกลายเป็นความยุ่งเหยิงแล้วอ่านไม่ออก อาจจะถูกตัดคะแนนตรงนี้ได้ หรืออาจารย์อาจจะไม่ให้คะแนนเลยด้วยซ้ำนะ เพราะว่าอ่านไม่ออก แล้วก็ปัญหาของตัวอักษรเล็ก บางคนเขียนตัวอักษรเล็กมาก จนแบบเดาได้ยากมากว่านักศึกษาเขียนตอบอะไรให้อาจารย์อ่านนั่นเอง อย่าลืมนะคะว่าท่านอาจารย์ไม่ได้ตรวจข้อสอบของเราแค่คนเดียว ท่านตรวจ เอ่อ เป็นร้อยๆคนนะคะ ก็พยายามสื่อสารเขียนให้รู้เรื่องและเข้าใจนะคะ เพื่อเป็นอีกทางนึงก็ช่วยตัวเราที่ว่าให้ได้คะแนนนั่นเองนะคะ เอ่อ ปัญหาที่สองนะคะ นั่นก็คือการบริหารเวลาสอบไม่ดี ซึ่ง คนส่วนใหญ่มักจะทุ่มให้กับข้อสอบที่ตัวเองทำได้ พอเราทุ่มเราก็เขียนเขียนตอบแบบเต็มที่เลย แต่เวลาหมดไปแล้ว หมดไปครึ่งนึงแล้วของ เอ่อ เวลาที่เหลือที่จะต้องทำ เอ่อ ข้อสอบข้ออื่นนะคะ เอ่อ เทคนิคนี้นะคะ เฟิร์นแนะนำว่าให้ เขียนตอบข้อสอบที่ง่ายที่สุดก่อน ก็คือทำข้อที่เราทำได้ก่อนนั่นเอง เพื่อที่ว่าเราจะได้นำเวลาส่วนที่เหลือนะคะ ไปบริหารใช้ในการตอบข้อสอบข้อที่เราไม่มั่นใจหรือข้อที่ยากสำหรับเรานะคะ ถ้าเกิดเราเจอข้อสอบข้อไหนที่มันง่ายก็รีบเขียนตอบให้ไวนะคะ ทำให้เสร็จไวแล้วก็มาตอบข้อที่มันยาก ที่เราทำไม่ค่อยได้นะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาตรงจุดที่ว่าเราทำข้อสอบ ตรงที่ว่าเราทำได้นั่นเองนะคะ ก็คือบริหารเวลาสอบให้ดี การบริหารเวลาสอบไม่ดีแล้วมาเร่งทำตอนช่วงท้ายๆ หรือใกล้จะหมดเวลาแล้วแล้วมารีบเขียนรีบทำ อาจจะทำให้เรา พลาด คะแนนบางจุดไป แล้วก็อาจจะทำให้มีปัญหาทำให้เราสอบตกได้นั่นเองนะคะ ส่วนปัญหาที่สามนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ การเขียนตอบไม่ครบทุกประเด็นที่โจทย์ถาม บางครั้งเราออกจากห้องสอบแล้วเรามาถามเพื่อนหรือเราไปเช็คธงคำตอบเองว่าเออไอ้ที่เราตอบไปเราถูกหรือเปล่า เราอาจจะตอบถูกธง เราอาจจะตอบเหมือนเพื่อน มาตรานี้เราตอบ เหมือนเพื่อนเลย ใช่เลยประเด็นนี้เขาถามว่าใช่หรือไม่ เพิกถอนได้หรือไม่ อะไรประมาณนี้เราก็อาจจะตอบถูกก็จริงแต่ มันอาจจะมี เอ่อ ข้อเล็กๆน้อยๆที่แบบว่า เราอาจจะพลาดไปแล้ว ตรงนั้นไม่ได้เขียนตอบ อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราเสียคะแนนไป คือเขียนตอบไม่ครบ ใน สิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง เอ่อ บางครั้งข้อสอบมันก็จะมีข้อสอบย่อย กขค อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ บางครั้งเราอาจจะถูกไปข้อนึง หรืออาจจะผิดไปข้อนึง มันก็จะฉุดคะแนนของเราได้ จะมีผลทำให้ที่ว่า เราอาจจะเสียคะแนนตรงจุดนี้ไปแล้วอาจจะเป็นปัญหาที่จะทำให้เราสอบตกได้นั่นเองนะคะ ค่ะ ปัญหาใหญ่ๆเหล่านี้ก็เป็นสามปัญหาหลักๆนะคะ ที่ว่า ที่ว่าทำให้เราสอบตกได้นะคะ ก็ลองนำไป แก้หรือปรับปรุงนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องลายมือก็ลองไปฝึก เขียนลายมือให้อ่านง่ายขึ้น แล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องการบริหารเวลาไม่ดีก็ลองฝึกทำข้อสอบเก่าจับเวลาจริง แล้วก็เหมือนว่าเรา ตอบข้อสอบจริงๆ คือจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ แล้วก็เซตเวลาเอาข้อสอบมานั่งทำแล้วก็ฝึกเขียนดูแบบจริงๆจังๆดูนะคะ เราจะได้รู้ว่าจุดไหนที่ว่าเราทำได้หรือไม่ได้ด้วย แล้วก็การเขียนตอบไม่ครบทุกประเด็นที่โจทย์ถาม แล้วก็ลองฝึกทำข้อสอบเก่าเยอะๆนี่แหละค่ะ แล้วก็อ่านข้อสอบเก่าเยอะๆ จุดไหนที่เราทำไม่ได้เราก็มาจดเอาไว้ เรายังไม่มั่นใจแล้วก็จดแล้วก็มาหาคำตอบจากหนังสือหรือดูบรรยายย้อนหลังหรืออาจจะถามเพื่อนถามอาจารย์ปรึกษาท่านดูได้นะคะว่าตรงนี้เรายังไม่เข้าใจก็ขอคำแนะนำได้ก็จะประมาณนี้นะคะปัญหาที่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงสอบไม่ผ่านหรือสอบตกนั่นเองนะคะหากทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะคะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเรามีช่องทางการติดตามเพิ่มเติมทั้ง Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะคะ search ไปได้นะคะคำว่า Tiger and Rabbit Law นะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราได้นะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ